สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกับผมเหมือนเช่นเคยบิ๊กต้น สปอร์ตแมน และในค่ำคืนนี้ครับเป็นคืนวันศุกร์หวังว่าจะเป็นวันศุกร์หรรษาเป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ ผมเองก็หยิบยกเอาฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันเหมือนเดิม สาม คู่ และ สาม คู่นี้จะเน้นการันตีจัดเต็มจัดหนักให้ หนึ่ง คู่แล้วกัน ลองเอาไปประกอบกันตัดสินใจกันดู แต่ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับก็ต้องฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วย และอย่างที่บอกไว้ถ้าเกิดไม่มากพอสามารถแอด เจ ดี สองห้า เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ ครอบครัวโกมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนอยู่แล้ว จัดหนักจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้น หรือเป็นรายการบอลสด และยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันในกลุ่มด้วย และสำหรับในค่ำคืนนี้ครับ คู่แรกเวลาตีสองครึ่งนะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินครับพบเจอกับอาร์บีไลป์ซิกเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเจอกันมา สอง นัดหลังสุดนะครับ พวกเขาเสมอกันหมดเลยเนาะยูเนี่ยนเบอร์ลินเองนะครับ ห้า นัดหลังในทุกรายการเนี่ยแพ้ไปแล้ว สาม เกม เสมอ หนึ่ง เกม เก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเพียงเท่านั้น ผลงานออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่เวลาเล่นเกมในบ้านเนี่ยมักจะแข็งแกร่งแพ้ยากอยู่พอควรเลย ได้ สิบหก เสีย ยี่สิบสอง จาก สิบสาม นัดในลีก ตอนนี้อันดับ สิบสอง ของตาราง ส่วนทีมเยือนอย่างไลป์ซิกนะครับผลงานเนี่ยดูดีกว่านะครับห้านัดในทุกรายการ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สาม เกม เสมอ หนึ่ง เกม หลุดแพ้แค่เกมเดียวเพียงเท่านั้น และเกมเยือนจากสถิติก็ใช้ได้อยู่พอสมควรด้วย ได้ ยี่สิบแปด เสียไป สิบสาม ประตูจาก สิบสาม นัดในลีกครับ ตอนนี้รั้งอันดับ สอง ของตาราง และแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เรามองเรื่องชื่อชั้น เรามองเรื่องฟอร์มการเล่น ตัวผู้เล่นในทุกตำแหน่งนะครับยังไงทางด้านของไลป์ซิกเนี่ยกินขาดอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือกระแสที่มาไลป์ซิกเนี่ยกระแสไม่ค่อยสวยงามนะครับไม่ได้เอื้อทางด้านของทีมเยือนเท่าไหร่ มีการขยับลงมาด้วย เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ต้องบอกว่าตัดสินใจลำบากกับกระแสแบบนี้ ให้เลือกมองสกอร์สูง จะอุ่นใจกว่า ผมเชื่อว่าซัดกันยับอย่างแน่นอน แล้วคู่ที่สองนะครับนองซี่พบเจอกับเกมมงฟูดเวลาตีสองนะครับเจอกันมาของคู่นี้นะครับทรงบอลเนี่ยสูสีกันเลย ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับนองซี่เองเนี่ยผลงานก็ยังไม่ดีในตอนนี้เช่นเดียวกัน สิบ นัดในทุกรายการนะครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง หลุดแพ้ไปถึง หก เกม รวมถึงการเล่นเกมในบ้านก็ยังออกมาไม่ดีในตอนนี้ได้ สิบสี่ เสีย ยี่สิบสอง จาก สิบหก นัดในลีกตอนนี้รั้งอันดับ สิบหก ของตาราง ส่วนทางด้านเกมเมืองฟูดนะครับติดเสมอเก่งมากนะครับในช่วงนี้ สิบ นัดในทุกรายการเนี่ยชนะ สอง เสมอไป ห้า หลุดแพ้ไป สาม เกมนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยยังออกมาไม่ดีในตอนนี้นะครับได้ สิบหก เสีย ยี่สิบ จาก สิบหก นัดในลีกตอนนี้รั้งอันดับ สิบสอง ของตาราง และแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เรามองเรื่องฟอร์ม ผมมองว่าไม่ดีทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดเอามาเทียบกัน ก็ยังมองว่าทีมเยือนจะดูดีสักกว่า แต่ด้วยกระแสที่มาในวันนี้ครับก็น่าแปลกใจเนาะเป็นกระแสที่แปลกที่ยกให้ทางด้านของนองซี่เจ้าบ้านเนี่ยดูเหนือกว่ามากๆ ด้วยการบังคับชนะ เพราะฉะนั้น ผมจะไม่พูดถึงฟอร์มแล้วกัน ผมจะไปตามกระแสเลยครับ คู่นี้ให้เลือกมองนองซี่ในบ้านจะดีกว่า อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายครับ แต่มีโอกาสเก็บ สาม แต้มในบ้านอย่างแน่นอน ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ เราไปกันที่ลาลิกาสเปน เรอัลโซเซดัดครับ พบเจอกับคิโรนาเวลาตีสามเจอกันมาเนี่ยก็เป็นโซเซดัดที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าตลอด โซเซดัดเองครับผลงานในระยะหลังเนี่ยดู drop ๆลงไป ก่อนหน้านี้เล่นกันดีมากๆนะครับ แต่สถิตินะครับการเล่นเกมในบ้านของพวกเขามักเล่นดีเสมอได้ สิบเก้า เสีย ยี่สิบสอง จาก สิบห้า นัดในลีก ตอนนี้รั้งอันดับ สิบสี่ ของตาราง ส่วนคิโรนานะครับผลงานเนี่ยยังไม่ดีในตอนนี้ครับรวมถึงการเล่นเกมเยือนด้วยได้ สิบสาม เสียไป ยี่สิบเก้า จาก สิบห้า นัดในลีกนะครับตอนนี้รั้งอันดับ สิบแปด ของตารางและแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เรามองเรื่อง head to head นะครับเรามองเรื่องศักยภาพทีมฟอร์มการเล่นเกมรุกเกมรับทางด้านของโซเซดัดดูเหนือกว่าเป็นอย่างมากครับแต่กระแสที่มาในวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นกระแสที่โคตรจูงใจเลยนะครับให้มองโซเซดัดตรงตัวเนาะผมเป็นคนที่ไม่ชอบกระแสนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับหน้าช่องวันนี้ผมให้เลือกสวนกระแสแล้วกันเพราะผมจะพูดเสมอฟุตบอลจูงใจมักไม่มาเสมอนะครับวันนี้คิโรนาดู drop กว่าทุกด้านแต่จะไม่แพ้ให้กับโซเซดัดอย่างแน่นอนรอชมผลงานได้เลยครับและ สาม คู่ที่ผมคัดสรรมาให้นะครับมีให้เลือกมองสกอร์สูง อาร์ บี ไลป์ซิกมีให้มองน้องซี่และมองไปที่คิโรนานะครับสามทีมนี้การันตีจัดเน้นจัดหนักที่สกอร์สูง อาร์ บี ไลป์ซิกได้เลยครับทุกคนอย่างที่บอกไว้นะครับถ้าเกิดมันยังไม่มากพอสามารถแอด เจ ดี สองห้า เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวกูมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนอยู่แล้วก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ